ไม่รู้นะว่าเห็นเซิร์ฟหรือเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
จะเห็นเซิร์ฟพี่
ขนาดฉันยังเข้าไม่ได้เลยค่ะเอาอะไรอยู่บ้าง
โอเคจบ <laughs> กลับมาทำคลิปแล้ว หลังจากหายไปหลายเดือนจะเป็นปี
ไม่ถึงปีค่ะ แค่หายไปเกือบครึ่งเดือน
มันครึ่งเดือนเหรอพี่
กูมีอะไรจะบอกกูไม่เจอต้นไม้แต่กู
เว้ย ชีวิตนี้เรา TP ได้แค่5 ครั้ง เอาไหม
โอเคเดี๋ยวปรับให้
ไม่เพราะว่าเวลาเราตายไกลๆมันจะ
ค่อยๆดึงกันได้นะ แต่มึงอย่าหาทำเหมือนตอนนั้นเลย
กินได้ไหมอะ
ลองกินก่อน
ปูกินได้หรือเปล่า
แม่มันจะต่อหนูไหมอะ
ไม่เอา เออ มาแล้วครับ
มาแม่มาแม่มาแม่
อุ้ยนี่เนื้อปูไหมกินได้ไหม
กระดอง
อ๋อเหรอเอาไปหาต้นไม้ดีกว่าตอนนี้เป็นเวลา9 โมงแล้วนะครับ
โอ้โหกูอยากได้วอลแบบนั้นจัง
โอเคแล้วก็
นี่ผีเสื้อ ดิดอีดอะต้นไม้อยู่ไหนคะพี่
ทำไมเราสุ่มแมปทีไรแม่งบรรลัยทุกที
สุ่มแบบทีใดแม่งอีห่า
นี่หาต้นไม้ให้เจอดิวะพี่
เอ้ยเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วต้นใหญ่ต้นใหญ่
ไหนไหนไหนเฮ้ยตรงนี้อยากสร้างเป็นบ้านจังเบยแต่เราต้องเอาชีวิตรอดก่อน
เอาชีวิตให้รอดก่อนค่ะ
เฮ้ยอ้อย ว้ายช่วยด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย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 
สวัสดีค่ะ
ช่วยด้วยพี่ช่วยด้วย โอเค โอ้แหลกเหลือเกิน
แต่ต้นไม้อยู่ไหนค่ะ
เอาชีวิตรอดกี่วันดี10 วันไหม เอาเท่าที่เราต้องการเอาแค่นั้น
ที่มันต้องการ
เราต้องการแค่ไหนเอาแค่นั้นแหละจบ
ใช่ เออว่าอยาก cover เพลงแก้ตัว
แก้ตัว
รู้สึกเพลงโคงคาเป็นที่น่าอับอายมากเลย
ใช่เหมือนกันหนูลบไปแล้ว
ยังไม่ลบ
หนูลบแล้วถึง ไม่รู้มันรู้สึกน่าอายมากเลยอ่ะ
ไม่แต่มันก็เป็นประสบการณ์นะคนที่ไม่มีบาดแผลคือคนที่ไม่มีประสบการณ์
ไม่ใช่อะไรหรอก
ก็เอาอายไว้ในช่องนั้นเลย
ไม่ใช่อะไรหรอกว่าจะคบใหม่ไง
หาเราแก้ตัว
เฮ้ยแอปเปิล ขโมยก่อน
นี่อย่าเพิ่งมาอย่าเพิ่งขโมยมาแต่ช่วยกูก่อน
เลลเบอร์เกร อุ้ย
ชิบชิบ
ช่วงนี้เราจะเกย์กันแล้ว
ไม่เกย์ค่ะ
ไม่ยูทูบจะแบนกูไหม
ไม่เกย์ค่ะ
ยูทูบจะแบนกูไหม
ขอไม่เกย์ได้อีห่า
ยูทูบจะแบนกูไหมวะเหี้ย
เนี่ยแบบว่า อดีต อะไรวะ อดีต CEO ค่ายวีท่านหนึ่งได้พูดคำหยาบออกมา
เออ
แต่หลก
เอ้ยก็
มันขึ้นไม่ได้แล้ว
จะสร้างต้นใหม่เหรอ
หึ
จะสร้างต้นใหม่เหรอ
ไม่
หิวข้าวบอกเด้อ
ไม่หิวเท่าไหร่หรอกค่ะไม่หิวเลย อันนี้มันก็ขึ้นได้
มามีกลับมาแล้ว กลับมาแล้ว
เราต้องกดยังไงวะอย่างเงี้ย
เราต้องเดินทางออกเดินทาง เพื่อความอยู่รอด หรือเปล่าวะ
ไปค่ะไปค่ะ
เอา เคียนี่ เอาไป เอาไอ้เคียนี่
อะไร
เอาไม้ผม มันเข้ากับไม้ผม
หึ
มันเข้าไปกับไม้ผมอ่ะ29อันเลยนะเนี่ย ไม่เป็นไรใช้ด้วยกันนั่นแหละ
กูจะเอามาเผาเป็นฐานมันพอได้ใช้นั้น
ไม่เป็นไรหรอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เอาเหรอทอดอ่ะ
เอามาเอามาเอามา
ก็นี่ไงจะเผาเป็นฐานทำทอดเนี่ย
ดีนะค่า อาหารนี่
มึงเลิกเผาก่อน
เอาเหรอขอโทษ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 
เลิกเผาก่อน
เอา
โยนแล้ว
กินไหม กินไหม
มีแอปเปิลค่ะ
เอาอันนี้ไปกินอันนี้อิ่มกว่า เออน้องที่ดี
แอปเปิลขึ้นทีละสองค่ะ เต็มแล้ว
เอากลับมาเอากลับมา เอากลับมาเอากลับมา ไม่กินเอากลับมา เออโอเค โคตรเหี้ยเลย
เราจะดูยังไงว่ามันเช้าอะ
ตอนนี้เป็นเวลา
เดี๋ยวขุด
1:55
เราใช้แรงงานเด็กขุด
เสียงอะไรวะ เสียงเหี้ยอะไรอะ
หึ
เมื่อกี้เสียงเหี้ยอะไรวะ
ไม่รู้
กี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 
อ๋อเสียงลงมา
แปลว่าเราอยู่ใต้ถ้ำน้ำใช่ไหม
หึ เราอยู่ใกล้ทะเล
อิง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 
ไม่ควาย อุ้ย พาไปนี่ดิมันเป็นเขาเรียกว่าแท็บดอ แท็บดอคามไงวะ มึงหยุด นี่
ล้อเลียนไงล้อเลียน
เออเสียงอะไรวะ
นั่นแหละ
ขุดเหมือง
กดเลยกดเลย
เออ เสียงอะไรวะ
อ่ะโอเคอันนี้ไม่ใช่ละ
แบ่งกันพอคนละ12
เอามาเอามาเอามา เอามามามา เอ็ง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 
กูอยากไหมวะ
เอา
ปักดีปักคอสดี ปักพอไม่กี่ได้ ไอ้เหี้ย
เปลี่ยนทางดีไหม
ไม่เดี๋ยวแป๊บนึง เชี่ยแป๊บนึงกูไม่ได้เอาต่อไออะไรวะตัวคาลงมาด้วย
เอ้ยพี่ก็คราฟดิ อย่าบอกนะไม่มีที่คราฟอ่ะ
มันไม่มีไม้
เอาชิบหายละ
อ้าแจ็คพอตแล้วค่ะเจอฐานค่ะ
<laughs> ดวงดีปะ แล้วมีไม้ เขาเรียกว่าสติ๊กปะ
อืม
เออโอเครอด จะบอกว่าต้นไม้อ่อนอยู่กับผม22อัน
โอ้โหมึงของกูก็22
<laughs> เอาไปปลูกป่าปะ
ปลูกป่า
ปลูกแป๊บปลูกแป๊บ
เดี๋ยวเราเป็นคนดีค่ะ
งั้นเราไปช่วยอยู่แล้ว เออเราช่วยอยู่แล้ว ไอ้ก็แบบให้บาปมันลดลงหน่อยก็ยังดีอะพี่
มึงพังแล้วไม่เป็นไรกูมีที่ขุดไม้ค่ะ
เอามาเอากับผมมาเอากับผม
พี่เต้จะพังเหมือนเดิม
มาเอากับผม
มา
มา เราเจอคนนะโมตัสสะให้เราแล้ว <laughs> เอ้ย เล่น Minecraft หรือมาเล่นไอ้เอ๊ะไปต่อไปต่อไปต่อวิ่งต่อวิ่งต่อ อืมเจ็บคออาจจะเกมมากเกินไป
ฮะ เกี่ยวได้เหรอ
<laughs> ไม่ตายใช่ไหมกูโดดลงไปเนี่ย <laughs> พี่
ไม่ตายค่ะ น้องหญิงจะไม่ตาย กูดึงคนไม่เป็นนะคะ
ศพคน
กูแหลกเลย
โอ้โหระเบิดเลยเหรออุ๊ยเหล็ก
ขอบคุณมากพี่ ขอบคุณมากค่ะ
กูตายแล้วกูเจอเหล็กอะไรอย่างนี้เหรอ ไม่ทำกันอย่างนี้เหรอ
มีรังผึ้งด้วยมึงเอาไหม
ตบไหม
อย่าหัวใจกูก่อน กูโดนกูตายนะเนี่ย
เราสามารถแบ่งชีวิตให้กันได้
เราไม่แบ่งค่ะ
เลย เอาตัวเองให้รอดก่อนพี่
ขนาดกูจะตายแหล่ไม่ตายแหล่ไม่รู้เลยนี่
ทำบ้านตรงนี้ไหม เอาตรงนี้เปล่า
เอาไม้ก่อน
จะมืดแล้วพี่จะมืดแล้วเอ้ยยังไม่มืดยังไม่มืดเที่ยงเที่ยง
อะไรของมึงนี่ อู้กระตุกเลยอ่ะ
ผมไม่กระตุกครับ อุ้ยแกะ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 อุ้ยแกะ แกะ3ตัว
เย้
ไม่ได้นอนแล้ว ตอนนี้ขาดอีกตัวหนึ่ง
ว้าย ย่า แม่ล่วง
มา
ค่ะ
พี่เหลืออีก4นะพี่เหลืออีก4ชีวิตเหมือนกัน โอเคเหลือเท่ากันละ
ก็คือกูตุยตรงไหนนี่ไงกูโดดลงมาตรงนี้แล้วกูก็แตกเลย
โอเคเอาเป็นว่าเราชีวิตเท่ากันแล้วเนาะ
โอเค
<laughs> เป็นไงล่ะ
คนนี้อะไรตกเขาตาย
เอ้า เหมือนเข้าผมยังไงไม่รู้อะ
กูบอกเข้ากูว้ายกระต่ายดำกูตกใจหมดเนี่ย
ไม่มีแกะแล้ว พี่เอาขนแกะไปดิมาเอาขนแกะ อะไรวะ
หาทางขึ้นก่อน ฟาร์มกาเวลเล่นดีกว่า
ตกลงไปจะไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายใช่ไหม ไม่ตายใช่ไหม อยากรู้อะ ตกไปจะตายไหม พี่ตกไปจะตายไหมอะ
ถ้าไม่ตายก็เหลือครึ่งหัวใจค่ะ
โอ้ ก็ตาย
เหลือเท่าไหร่
เหลือ2หลอด อุ้ยได้ต้นซากุระไปปลูกแล้ว โอเคได้ต้นซากุระมาแล้ว ไอ้เหี้ยต้นซากุระกำลังจะตายไอชิบหาย
อะไร
ต้นซาเหี้ยอะไรเมื่อกี้อะไรแป๊บๆวะ ผมกินได้นะพี่ ผมว่าผมต้องย้ายที่ผมต้องย้ายที่ ผมจะเป็นสเปา
อะ
เอ้าอะไรอะ ตายคุณเต็ม